สวัสดีสมาชิกและ FC ทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel แมนๆนะครับ เสียงไม่ค่อยมีนะวันนี้ <laughs> เหมือนจะไม่สบาย นะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะตัวเลขตัวเดียวนะฮะหรือว่าสถิติหลักสิบนะครับใน part วันที่ 16/2/67 นะ หลักสิบเนี่ยนะฮะ จริงๆแล้วมันมีหลายสูตร แต่ว่า ชุดนี้เป็นอีกหนึ่งสูตรที่เดินดีพอสมควรแล้วเป็นสถิติในปี 67 ที่ถือว่าเดินดีมากๆนะครับ สูตรนะฮะมันได้ 9 ใน part แรกนะครับ ออก 91 นะครับตำแหน่งหลักสิบคือเดินอยู่นะ สูตรที่ 2 ได้ 8 นะฮะออก 85 ตำแหน่งหลักสิบคือ 8 นะครับ ยังเดินอยู่นะครับ อะไรเนี่ย part ที่ 3 ได้ 8 นะครับ ออก 89 ตำแหน่งหลักสิบยังเดินอยู่นะครับ แล้วก็ part ที่ 4 ได้ 6 นะครับ ออก 61 ตำแหน่งหลักสิบยังเดินนะครับ แล้ว part ที่ ล่าสุดนะครับออก ได้0นะออก 9009 นะครับตำแหน่งหลักสิบยังเดิน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า part นี้นะสูตรวิธีคิดวิธีทำมีให้เดี๋ยวคำนวณไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันที่ 16/2 นะมันจะได้ตัวเดียวอะไรนะฮะในตำแหน่งของหลักสิบนะ เราจะใช้หลักแสน2ครั้งนะฮะหลักร้อย1ครั้ง หลักหน่วยนะหมุนหน้าครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็หลักสิบหมุนท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวก1คงที่นะครับหน้า1นะอันนี้ท้าย1นะครับ6บวก6นะฮะบวก0 6 2ครั้งนี้นะแล้วก็0บวก3นะฮะบวก9แล้วก็บวก1นะครับ6บวก6บวก0บวก3บวก9บวก1นะครับ6บวก6เท่ากับ12นะฮะตัวท้ายคือเลข2นะครับ0บวก3ตัวท้ายคือเลข3 มัน <laughs> มีตัวท้ายที่ไหนเล่ามันบวกกันได้3 9บวก1ได้10นะฮะลงตัวท้ายคือ0นะครับ อ่ะนะฮะบวกกันได้3 4 5นะครับบวกกันได้5 5นะครับ 16/2/67 เป็นอีกหนึ่งชุดสถิติที่เดินดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่ เรียกว่าเป็นไฮไลท์เด่นสำคัญ เพราะว่ามันชนกับหลายๆตัวที่เป็น คู่ชุดนะฮะที่จับได้5นั่นเองนะครับ หลักสิบนะ ฮะหลักสิบนะฮะ ตรงนี้คือหลักสิบนะฮะบอกก่อนนะครับ หรือใครคิดว่าแบบ มีตัวที่มันประกบที่แบบสวยๆเลยนะครับมันหรือว่ามันมีตัวประกบที่คิดว่ามันดีกว่าชุดนี้ หรือใครจะเอาเลขคู่มาใส่ได้หมดนะฮะได้หมดแต่ว่าชุดสรุปแอดสรุปลงไปให้แล้ว แล้วก็คำนวณไปให้แล้ว ก็หวังว่ามันจะเป็นที่น่าพอใจเนาะถ้าทุกคนแบบว่า ลองมองหลายๆสูตรแล้วกัน มันมีเวลาอีกหลายวันอยู่นะครับ แต่ว่าชุดสรุปของช่องอะลงไปให้แล้วนะครับ สำหรับสรุป2ตัวนะฮะ โอ้ยมันเป็นยังไงไม่รู้ พอไม่สบายมามันก็แบบ ระบบรวน <laughs> อ่ะครับผมนะ16/2/67ได้5นะครับได้5ตรงนี้นะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะฝากเพจน้อยๆนะฝาก Facebook ประพนวัฒน์ไว้ด้วยนะครับ